อือหือ นี่ครับ ท่านผู้ชมครับ หงฮวยครับใกล้สุกแล้ว อีกประมาณสิบวันนี่ก็น่าจะ เก็บได้แล้วฮะวันที่แปดนี่ลุงชัยก็เริ่มเก็บขายละ นี่ฮะโอ้ ก็ หลังจากตะกี้นี่ผมก็ อ่า อู้กับลุงชัยเรียบร้อยแล้วแล้วก็กำลังจะพาท่านผู้ชมมาดูโฮมสเตย์ด้านบนนะฮะ อ่าแต่ผมเห็นสวนลิ้นจี่ตัดเนี่ยหลังลุ่มโฮมสเตย์ตีอันผมจะพา สมาชิกฟุตบอลมา แอลมากินกันเนี่ย ก็คิดว่า มันมีแหมเยอะมากตีลูกมันสวยๆอยู่ใกล้ๆกับโฮมสเตย์ ก็เลยป้าท่านผู้ชมมาดูแหมสักน้อยครับอาจจะไปเตรียมอิ่มเดียคลิปก่อนหน้านี้มันถ่ายไปน้อยเดียวเนาะเนาะ นี่เป็นจูบสองนี่รู้สึกว่ามันยังเขียวอยู่ แต่ประมาณแหมสักสิบวันลุงชัยก็บอกมันก็กินได้แล้วนะฮะน่าจะ ได้ เวลาเก็บกินได้นะฮะ มาเลือกไส้เอานะฮะใครจะมากิน ว่าตอนนี้ราคาทรงของฮวยก็น่าจะตกประมาณสักห้าสิบนะฮะหลังจากที่ คำนวณจากอันพัน นครพนมนะฮะ ที่ได้สอบถามจากปกำนันเพิ่นรับซื้อในราคาสี่สิบห้าเป็นนครพนม แต่นี่สำหรับฮงฮวยผมคิดว่าน่าจะประมาณห้าสิบได้อย่างที่ลุงชัยบอกนะฮะ นั่นเป็นราคาซื้อนะฮะ ถ้าคนรับไปขายแล้วก็จะบวกราคาเพิ่มขึ้นแหม นักน้อยแต่ได้กันแล้วแต่ตลาดเปิ่นนะฮะ สำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาแอวกินบุฟเฟ่ตรงนี้เดี๋ยวเขาคงจะ มีการกำหนดราคาให้ถูกๆสักน้อยนะคงจะตกลงให้ลุงชัย อ่า บ่ต้องคิดแป้งนักนะอยากให้สมาชิกมาแอวมากินนะเดี๋ยวจะได้ราคาตัวใดนั่นเดี๋ยวก็มาติดตามดูก่อนครับตอนนี้ครับมาดูลิ้นจีไปก่อนนะฮะ สีเริ่มสวยละแต่มันจะมีหน่วยม่านหน่วยแตกอยู่ ปนๆกันไปนะฮะ ถ้าคัดหน่วยแตกหน่วย ม่านมันออกเหี่ยก็งามขึ้นนะฮะ นี่ฮะ แล้วก็ไส้มันอาจจะน้อยกว่ากูปี ไปสักเล็กน้อย แต่รสชาติขอบอกว่า หวานแน่นอนครับพันธุ์ฮงฮวยนี่ผมผมชอบกินพันธุ์นี้มาก วันนี้ความหอมของลิ้นจีนะฮะ ไหนๆมาแล้วก็สแกนนะฮะจิ้มเก้านี้ห้อง อืม อืม กันนี่เริ่มหวานแล้ว อืม อืม โอเค แล้วก็เดี๋ยวปามาดูโฮมสเตย์สักหน่อย สำหรับน้องฝน มีภารกิจอยู่นะก็เลย ยังไม่สะดวกที่จะปาเฮามาแอลแต่ผมก็เลย อ่าขออนุญาตน้องฝนนะมาปาท่านผู้ชมมาดูกันนี่คือโฮมสเตย์สองห้อง สำหรับสมาชิกที่สนใจ วิวแบบนี้นะฮะ มีโฮมสเตย์ ดูอยู่สองห้อง นี่ฮะ ห้องนี้ล็อกไว้อยู่มันเป็นอย่างเราดูแค่ด้านนอกก่อนครับ บรรยากาศวิว ร้อยล้านครับนี่ อยู่ใกล้กับสวนลิ้นจีเลย ตื่นมาเก็บลิ้นจีกินได้ครับ บุฟเฟ่ กาห้องก็ตอนนี้คืน ละ ห้าร้อยนะเป็นข้อมูลที่ผมได้มาจาก น้องฝนตะกี้นะฮะ แล้วก็สวนลิ้นจีของลุงชัยนี่มันได้มันใจแค่เฉพาะตัดนี้นะ ได้ข่าวว่าตั้งลุมมันแมนหมดนะ เนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นของลุงชัยหมดนะ อาจจะมีออกหนักออกน้อยก็แล้วแต่ ย่อมเพราะว่าสภาพอากาศปีนี้ อย่างที่บอกครับมันแล้งแล้วก็ อากาศเปลี่ยนแปลง เยอะมากครับ แตกต่างกว่าทุกปี สำหรับพื้นที่นี่ก็ถ้าเป็นห้องเจ้าก็มีสองห้องครับ ใคร สนใจ สองหลังนี่ก็จองไว้ก่อนได้ นะมีแค่สองห้องนั้นสำหรับจื่อโฮมสเตย์ของลุงชัยก็อัน แสงสกาวโฮมสเตย์นะฮะก็เป็น มุมวิวแบบธรรมชาติธรรมชาติ นี่ฮะ ก็ถ้าสนใจก็รีบจองไว้เลยส่วน จะมีที่พักที่อื่นแหมกอบนปางปุเลาะมีอยู่แน่นอนครับแต่จะมีที่ไหนฮั่นเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆอัปเดตให้ท่านผู้ชมสมาชิกได้ติดตามได้เลือกมาพักกัน เพื่อใครมาแอลที่นี่แล้วอยากกินบรรยากาศสักคืนก็พักได้ครับ สถานที่แรกครับโฮมสเตย์ก็คือ แสงสกาวโฮมสเตย์ครับนี่ ของลุงชัยพร้อมสวนลิ้นจีบุฟเฟ่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง พฤษภาคมนี้นะ ใครสนใจเคลียร์ตารางมาแอลกับ G-Folk ได้เลย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ